สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณลอรี่เนาะ อ่ะเริ่มเลยเพื่อความรวดเร็ว
ครับ ครับ
ที่ต้องบอกว่าทางคุณลอรี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็ตำแหน่งก็เป็นรองโฆษกพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติแล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังช่วยหลักๆคือช่วยการสื่อสารนะครับแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งอีกหมวกใบหนึ่งก็คือเป็น
อ่า
โฆษกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานด้วยคุณพีรพัฒน์นะครับก็
อ่า
พยายามประสานทั้งฝั่งบริหารแล้วก็ในนามพรรคเนี่ยมันก็ต้องสื่อสารต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าก็อย่างถ้าเป็นกระทรวงเนี่ยก็เราก็ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ร้อนหรือเรื่องข่าวประชาข่าวอัปเดตหรือคอยมาแก้เรื่องของ crisis นะครับบางทีน้ำมันแพงบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามสื่อสารว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรส่วนฝั่งของพรรคเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะสื่อสารแล้วก็ด้วยความที่เป็นรองโฆษกเนี่ยแล้วก็แบ่งบทบาทนะครับให้รองโฆษกเนี่ยมีอำนาจหน้าที่กรอบเนี่ยในออนไลน์ให้เยอะ
ครับ
นะครับส่วนโฆษกอย่างคุณมุ่งนะครับสสอัครเดชก็จะดูแลภาพในสภาภาพข่าวหลักมากกว่านะครับก็จะทำงานกันแบบนี้
อืม ก็จะดูแลแบบสสต่างๆส่วนทางนี้ก็จะดูโซเชียลมีเดีย
ด้วยครับด้วยครับด้วย
การสื่อสารแล้วก็จะมีหมวดอีกใบหนึ่งที่ไปดูเรื่องของกระทรวงพลังงาน
ใช่ครับ
กระทรวงพลังงานนี่เผือกร้อนนะเป็นไงบ้างยังไง
ก็เนี่ยครับมือไหม้หมดแล้ว <laughs> แต่ว่าผมว่ามันก็
จะดีขึ้นไหมเอาอย่างนี้ก่อน จะดีขึ้นไหม
คำว่าอะไรดีขึ้น
ภาพรวมภาพรวม
ผมว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับถ้าเกิดถามว่าเรื่อง
กำลัง
อุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยภาพรวมมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายจริงๆน้ำมันเนี่ยจะบอกว่ามันจะถูกลงเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ถูกลง
ครับ อืมอืม
มันจะแพงขึ้นนะครับเราก็ต้องมีแผนในการที่จะ
อืม
convert คือโลกตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดแล้วนะครับอย่างที่หลายๆบ้านเมื่อก่อนเนี่ย5 ปี 10 ปีที่แล้วไม่มีติดโซลาร์เซลล์แต่เดี๋ยวนี้หลังคาบ้านก็เริ่มโผล่มาบ้านผมก็ติดไปแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็จะช่วยเรื่องของรถที่เป็นรถ EV ครับซึ่งกระทรวงพลังงานก็
อืม
สนับสนุนคือผมคิดว่ามันยากมากที่จะไปแค่เอาเงินกองทุนไปหักลบกลบหน่วยอ่ะมันก็เป็นการแก้แค่ชั่วคราวท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับเพราะมันถ้าแก้ถาวรเนี่ย
อืม ไม่ยั่งยืน อืม
เราทำไมเราไม่ต้องไปพึ่งการนำเข้าเพราะเราผลิตน้ำมันเองไม่ได้เรา 90% เรานำเข้านะครับเราไปเร่งทำให้การผลิตไฟฟ้ามันราคาถูกสำหรับทุกคนเนี่ยจะเป็นอนาคตกว่าประมาณนี้ผมว่ามันในทุกวิกฤตเนี่ยมันยังมีโอกาสถ้ากระทรวง เห็นช่องตรงนั้นแล้วนำเสนอให้ประชาชนแบบเห็นภาพเดียวกันได้